เดินทางมาถึงคู่ที่ แปด ของรายการครับ เป็นการเจอกันระหว่างนักชกจากสหรัฐอเมริกา <laughs> พ่อหนุ่มเขางามคนนี้ครับมานูเอล รามิเลสครับจากสหรัฐอเมริกา สังกัดค่ายมวยสิทธิ์มนชัยเจอกับเซียงจินซวยครับนักชกจากประเทศจีน เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม
ยังไม่มีใครประสบความพ่ายแพ้ครับวันนี้จากอโมชาติ muaythai แล้วก็สิทธิ์มนชัย
มาครับ มาเรียกโอ้ยมาเตะต่ำไปหน่อยครับ โอ้ยเตะไปโดนบริเวณกระจับครับถึงแม้ว่าจริงๆแล้วจะไม่ผิดกฎนะครับแต่ก็ไม่ควรครับ
ก็เรียกว่าเว้นได้ก็เว้นครับตรงนั้นครับเป็นจุดที่ป้องกัน เอกลักษณ์ของความเป็นชายครับเอาแล้วครับอีกทีหนึ่งอาเชียงทั้งหามาแล้วครับชุดใหญ่ๆจากอาเชียง
อ่าเชียงพยายามจะแลกกับทางด้านเจ้ามานูเอลครับโอ้ยเล่นงานฐานล่างหันเข้าไปหันเข้าไปมีอาการหรือยังครับ โอ้วันนี้เจอแย่งอาชีพของสิทธิ์มนชัยดูครับจังหวะเตะเจาะยางครับของทางด้านเชียง
นี่แหละครับสิทธิ์มนชัยวันนี้โดนลองของแล้วครับตำนานเจาะยางคว้างจกวันนี้โดน เอาแล้วโดนเลียนแบบครับ ดูว่าหนามยอกเอาหนามบ่งครับเอารอดไม่รอดครับโดนลงไปลูกนี้
เอาละครับต้นขาขวามีปัญหาเริ่มแดงแล้วครับ มวยซ้ายกับมวยซ้ายครับดูครับเอาละครับสิโอ้โห ยางรั่วแล้วครับ เอาละครับลุกไม่ลุกครับ โอ้พยายามจะลุกขึ้นมาครับทางด้านรามีเอลเอ่อทางด้านมานูเอล กรรมการนับแปดครับ โอ้โหยังได้อยู่ยังลุกอยู่ครับแต่ตอนนี้ช้ำไปหมดแล้วครับต้นขาซ้าย
อาเชียงนี่พยายามเช็คบินครับพยายามเก็บให้ได้ในยกนี้ เอาละครับมานูเอลฟื้นแล้วครับมีลูกแก้ลูกกันเข้ามาสู้
แต่ก็เร่งไปเยอะเหมือนกันครับอาเชียงเอาเลยครับเริ่มดึงชักหลบได้ครับมานูเอล เล่นงานซ้ำเข้ามาฮุกซ้ายของมานูเอลทุบเข้ามาเอ้าไล่ทุบบ้างนะครับ วางในแข้งซ้ายอ้าวพยายามจะปักหลักบวกเหมือนกันครับอาเซียง
นี่แหละครับขามีปัญหาแต่หมัดยังอยู่ครับทางด้านมานูเอลโอ้ยดูเกียร์ลูกนี้เสียหลักล้มลงไปครับทำท่าจะลุกช้า
ก้นเตี้ยแล้วครับก้นเตี้ยแล้วครับ อ่า ไล่เข้ามาครับมานูเอลโดนอีกแล้วครับต้นขาขวา วางแข้ง พยายามจะบวกนะครับมานูเอลรอสวนแบบตูมเดียวครับ โว้ยเอาแล้วครับ นับที่สองครับ โอ้แต่ยังลุกนะครับท่านผู้ชมครับ หากชกต่อได้จะเสียอีกนับไม่ได้แล้วนะครับ เอาละครับ ได้มาสองนับครับอาเชียงนักชกจีน หันเข้าไปหันเข้าไปปิดเกมเลยครับ โอ้ ยางระเบิดครับ ต้นขามีปัญหาครับทางด้านมานูเอลรามิเลสครับ โอ้แกก็ไม่ค่อยพอใจผลงานของตัวเองครับพยายามจะทำเต็มที่แล้วครับแต่ว่า พลาดครับนี่ครับ โอ้เซ็งตัวเองครับ โอ้ โดนหั่นเข้าไปท่านผู้ชมต้องยอมรับถ้าเห็นในแบบที่ผมเห็นเนี่ยช้ำเลยครับ ดูครับจังหวะหันของอาเชียงครับ เชียงจินชวยครับ นักชกจากประเทศจีน ถึงแม้ว่ามานูเอลพยายามจะบวกคืนแต่ว่าดูครับโดนเข้าไปอีกครั้งครับนับที่สอง นี่ครับรอสวนอยู่นะครับมานูเอลไปเยี่ยงเข้าไปครับโอ้โห เต็มเต็มครับเอาละครับท่านผู้ชมยังเหลืออีกหนึ่งคู่ครับตอนนี้ไปบนเวทีก่อนครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ดวัน เจ็ดรายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. No price. Max Muay Thai Mobile App.
Alright, ladies and gentlemen, we have a winner by way of technical knockout, red corner, Xiang Jiancui from China. All right, ladies and gentlemen, we'll be right back after a short break. This is Muay Thai Fighter.